อันนี้เรียวมังงะ EP นี้ให้ดูดราก้อนบอลที่ ผมเก็บเอาไว้ในซองนะครับ แล้ว ผ่านเวลาไปปุ๊บเนี่ยฮะความชื้นมันก็จะมานะครับ สะสมอาจจะเป็นเพราะ ถุงซิปมันเผยอหรือถุงซิปมันแอบแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้นะครับผม แหมไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้นะฮะ บางทีแบบพอมันพองใช่ไหมครับ แล้วเราทับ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 กันเนี่ยถุงซิปมันเผยอเปิดออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นดูแลรักษาให้ดีนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่เลยเนี่ยฮะนี่ผมขัดไปหน่อยนึงแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันจะเหลืองๆเป็นเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยฮะ นี่ครับพอจะเห็นเนาะ นะฮะ แล้วก็คราวนี้คือของพี่เน็ตเนี่ย พออยู่ในซองไปสักพักหนึ่ง มันเบียดเบียดเบียดกันครับนี่ครับ แท้แด เรียบร้อยฮะยับเลยครับ ยับไม่ว่าครับอย่างที่บอกครับว่ามันจะขาดเอาตรงนี้นะฮะมีหลายๆคลิปแล้วที่ผมทำไปก็คือ หาสติกเกอร์มาแปะทับนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้ามันเป็นความรู้สึกที่เรารับได้จัดครับแต่ถ้าวันหนึ่งท่านคิดจะขายเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นมลทินใช่ไหมครับแต่ถ้าท่านเก็บไว้เองแล้วแบบให้ลูกหลานอ่านต่อหรือว่าแบบเก็บไว้ในคอลเลกชันของท่านก็ทำเลยครับนะครับ เอาละครับวันนี้จะมาทำอะไรวันนี้ผมจะ มาใส่ปกนะครับเพราะว่าพอมันอยู่ไปนานๆแล้วมันอาจจะยุ่ยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปกอย่างนี้นะฮะ ตั้มโมบดันภาคนี้นะครับรู้สึกจะ12เล่มแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็ถามว่าอ่านหรือยังก็อ่านไป 3-4 หน้านะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับรอให้มันเยอะทีเดียวเลยแล้วค่อยอ่านนะครับไม่งั้น มันเสียความรู้สึกครับผมเป็นคนที่แบบพออ่านแล้วอยากจะอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ ไม่มีอะไรมา ขาดช่วงอย่างเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะ ก็เลยรอได้ที่ จะให้มันออกมาแล้วจะได้ซื้อ ตอนนี้ผมหยุดที่เล่ม5นะครับหมายความว่าซื้อล่าสุดของผมเล่ม5นะ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็จะทยอยซื้อแล้วครับ เอาละน่าจะโอเคนะครับอันนี้ผมมีไซส์เดียวนะครับ ทำไมถึงไม่ซื้อ ให้ตรงไซส์เพราะว่าผมได้ไม่ต้องสั่ง ในเว็บนะครับผมวันนี้ก็พอไปซื้อของปุ๊บก็ซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับประมาณนี้นะ ผมก็ไม่แม็กนะครับไม่อะไรเลยนะประมาณนี้แล้วก็ให้มันทับตัวมันเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะ เข้ารูปของเขาเอง นะครับ โอเคเรียวมังงะ EP นี้กับดราก้อนบอลเล่มนี้ก็ไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับได้ขอฟิลไปแล้ว สวัสดีครับ